นะคะ
ได้ครับ
ค่ะคุณโจจัดงานนี้ขึ้นมาค่ะคุณโจแล้วก็เปิด grand opening เรื่องนี้ยิ่งใหญ่มากค่ะคุณโจ พูดถึงอ่ะพูดถึงซีรีส์เรื่องนี้นิดนึง
เออก็เอ่อด้วยความที่อ่ะซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยเอ่อมันเป็นการคือเราต้องการเปิดเอ่อตัวช่องใหม่ด้วย แล้วก็หาทาง target ผู้คนใหม่ๆด้วยอะไรเงี้ยครับผมที่จะมาชอบซีรีส์แนวนี้อะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ก็อยากจะเปิดให้อลังการ เพราะว่าด้วยความที่มันเป็นผลงานแรกของบริษัทด้วยเป็นเป็นชื่อเสียงของบริษัทด้วยอย่างเงี้ยครับคือ
ค่ะ ค่ะ
เราก็ลากนักแสดงที่ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงระดับประเทศมาร่วมงานกันเพื่อเป็นการเริ่มต้นที่ยิ่งใหญ่ครับจุดพลุไปเลยดีกว่าครับผม
ค่ะ ค่ะเห็นว่าเรื่องนี้คือเขียนบทเองด้วย
เขียนบทเองตั้งแต่ศูนย์ถึงร้อยเลยครับ
ค่ะ
อ้าว กล้องอยู่ไหนกล้องขอขอโทษกล้องตัวไหนครับ
ทำไมถึงตั้งใจ
อ๋อฝั่งนี้
มองมองกลางค่ะคุณโจมองกลางเลยค่ะคุณโจก็คือใช้เวลาเขียนนานไหมคะ
ครับ ก็จริงๆต้องบอกก่อนว่าเอ่อใช้เวลาเขียนเนี่ยเรา develop มาเรื่อยๆไม่หยุดเลยครับผม
ค่ะ
คือต่อให้เราออกกองเนี่ยผมก็ยังมีการปรับแก้บทอยู่เรื่อยๆอย่างเงี้ยครับผม
ค่ะ
ก็จริงๆก็ประมาณ หก เดือนได้ครับ
อืม
ความสนุกของเรื่องนี้ค่ะ
อะไรนะครับโทษ
ความสนุกที่ความสนุกของเรื่องนี้คืออะไรบ้าง
ความสนุก
คือจริงๆเรื่องนี้เนี่ยที่เราอยากจะบอกทุกคนเลยว่ามันพิเศษกว่าเรื่องอื่นเนี่ย เพราะว่ามันคือความคือจากชื่อเรื่องอะครับปืนกลและคนเพี้ยนใช่ไหมครับ คือเราเรามีการใส่ความซีเรียสเข้าไปกับความขี้เล่นเข้าไป แล้วก็เป็นเราใส่ตัวละคร character ที่หลุดโลกแบบต่างๆเนี่ยครับอย่างจุงอย่างเงี้ยก็จะเล่นเป็นอ่านักศึกษาที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่อะไรแล้ว
อืม
เขาต้องมาใช้ชีวิตอยู่กับจีน่านักฆ่าที่เก่งที่สุดในโลกอะครับ
แอนนาแอนนาแอนนา
อ่าอ่าแอนนานะ
แอนนา
อ่านักฆ่าที่เก่งที่สุดในโลกอย่างเงี้ยครับก็คือคือมันสนุกตรงที่การเราเอาอ่า character หลาย ๆ ตัวละครที่ต่างกันเนี่ยมาอยู่ด้วยกันแล้วต้องมาอยู่ในบ้านเดียวกันใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยครับมันสนุกตรงนั้นครับผม
ค่ะเห็นว่าเรื่องนี้คือลงทุนสูงมาก
สูงมากครับ
สี่สิบห้าล้านบาทกับซีรีส์ไทยค่ะคุณโจทำไมถึงกล้าลงทุนขนาดนี้คะคุณโจ
คือเอ่อต้องบอกก่อนว่าถ้าเราอยากจะสร้างความเปลี่ยนแปลงนะครับ อยากจะสร้างความเปลี่ยนแปลงเนี่ยคือสุดท้ายแล้วเนี่ยผมว่าเราต้องเริ่ม แล้วทีนี้เอ่อคือการที่เราจะไปเอ่อขอเอาเอาบทเรื่องนี้ครับผมไปขอกับสตูดิโอใหญ่ ๆ อย่างเงี้ยครับผม ผมมองแล้วว่าความเป็นไปได้ที่เขาจะอนุมัติเนี่ย เทียบกับศูนย์เลยก็ว่าได้ครับเขาอาจจะเผาบทผมทิ้งเลย
อืม
ผมก็เลยเอาเอาเงินเก็บของตัวเองเนี่ยครับมาใช้ทำซีรีส์เรื่องนี้เลยครับผม
ค่ะ ไปหนักที่อะไรคะสี่สิบห้าล้านสี่สิบห้าล้าน
อ่าน่าจะค่าตัวพี่ทันนะครับ แพงมาก
สวัสดีครับเสี่ย
ก็จริงๆอ่าด้วยความที่นักแสดงเราค่อนข้างเยอะ แล้วก็เราโผล่มาทุกตอนเลยอย่างเงี้ยครับผมก็ค่อนข้างที่จะ หนักไปทางนักแสดง แล้วก็จะมีฉากแอคชั่นที่เอ่ออย่างฉากแอคชั่นของพี่ทันเนี่ยก็ค่อนข้างใช้เวลาพอสมควรแล้วก็ใช้อุปกรณ์มากเลยครับ บางฉากก็ใช้ประมาณอ่าสามล้านบาทพี่ทันบู๊คนเดียวครับสามล้านครับโผล่มาในซีรีส์ห้านาทีครับ ห้านาทีครับ
ถ่ายสามวันถ้วน
ถ่ายสามวัน
ถ่ายสามวันสามล้านห้านาทีครับ
มา
ครับผมก็รู้สึกดีใจนะครับที่ได้มีส่วนผมว่าผมเป็นส่วนหนึ่งเล็กๆในในตัวละครในซีรีส์เรื่องนี้ดีกว่า ก็ดีใจมากนะครับ เพราะว่าคือ production คือแบบว่าจัดเต็มมาก ตั้งแต่เราอยู่วงการมา ยี่สิบ กว่าปีก็บอกโอ้โหเรื่องนี้แบบทำไม production เขาจัดเต็มมากขนาดนี้ ก็ก็คือเรื่องนี้คือมีความเป็นแฟนตาซีอยู่แล้ว คืออยากให้ดูเพื่อความบันเทิงใช่
อา
ซีนบู๊ของพี่ทันคืออลังการแค่ไหน
สามวันนะครับห้านาทีอยู่ในฉากประมาณไม่เกินห้านาทีหรอกครับสามวันถ่ายกันสามวัน
อืม
อย่างเดียวเลยพี่ทัน
ใช่ครับคืออย่างบอกว่าการการอ่าการเอาใจใส่การทุ่มทุนการแบบว่า คืออยากทำให้มันดีที่สุด ก็จะบอกว่าคุณโจนี่คือแบบว่า ก็อยากให้อยากดูผลงานต่อๆไปของเขา
อืม
ต่อไปเขาจะคือคนเรามันมันก็เหมือนการขึ้นบันไดอะครับก็ขึ้นบันไดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
อืม
จีน่า
ค่ะ
พูดถึงเรื่องนี้หน่อยค่ะ
ก็รับบทเป็นแอนนาแล้วก็บูด้วย ซึ่งตอนแรกไม่ได้บอกว่าบูเยอะขนาดนี้ บูวันเดียวเธอบูวันเดียวอ่ะโอเครับเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เพราะตัวเรื่องแล้วก็ฟังแล้วอ่ะค่อนข้างมีความแบบแสบ แล้วก็แบบมีความแบบเอาชนะอะไรอย่างเงี้ยมีมีมีเราอยู่ในนั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออมันไม่น่าจะยากไปสำหรับเราอะไรเงี้ยแต่พอได้มาเล่นแล้วเห็นพร้อม ๆ กับทุกคน ก็รู้สึกว่าไม่เคยรับ character แบบนี้อะค่ะ แล้วก็มันฉีกบทบาทก็ต้องขอบคุณคุณโจนะคะ
อืม
ที่ให้โอกาส
นะครับ
อืม
ในเรื่องนี้ทั้งสวยทั้งแซ่บเลยเนาะในเรื่อง
ใช่สวยไหมไม่รู้ แต่ว่ามโนว่าตัวเองสวยหมายถึงในเรื่องหมายถึงในเรื่อง
สวยสวย
มโนว่าฉันเป็นคนสวยมากแล้ว แต่ที่เรื่องจริงก็คือเป็นคนที่เก่งที่สุดในโลก เป็นนักฆ่าที่เก่งที่สุดในโลก
อืมในโลก
ต้องถามว่าจูงค่ะว่าเก่งจริงไหมในเรื่อง
ในเรื่องเก่งจริงครับผม
เก่งแต่เก่งแต่กับจุงใช่ไหม
อ้าว
เก่งมาก เก่งมาก ตัวละครเป็นตัวละครหนึ่งที่รู้สึกว่าแบบ อืม เข้าด้วยแล้วแบบเหมือนจะ เหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะ หลุดขำตลอดเวลา ด้วยอาจจะเป็นเพราะที่พี่จีน่าด้วย อะไรอย่างเงี้ย ที่แบบพวกผมกับพี่จีน่าก็สนิทกัน อะไรอย่างเงี้ยครับ แบบระหว่างถ่ายทำในกองอะครับ
มีแอบเกรงไหมเพราะหมดรุ่นพี่ทั้งหมดเลยในเรื่อง
ก็ จริง ๆ มีเกร็งบ้างครับ มีเกร็งบ้าง แต่ก็จะเป็นช่วงแรก ๆ ที่เหมือนแบบยังแบบไม่ได้แบบ ไม่ได้
อืม
ไม่ได้เข้ากันบ่อยอะไรขนาดนี้ แต่แบบเหมือนแบบพอถ่ายไปเรื่อย ๆ อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เหมือนซีรีส์เราเหมือนถ่ายประมาณ สิบ เดือนได้ด้วยแบบสถาน่
ใช
การณ์โควิด อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เหมือนแบบ เหมือน เหมือนผมพูดได้เลยว่าผมโตในกองถ่ายนี้ ก็คือเหมือนแบบพี่ ๆ ทุกคนก็แบบ ผมแบบได้มีโอกาสได้เข้าร่วมแบบ ส กับซีนแบบผู้ใหญ่หลาย ๆ คน อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็แบบทุกคนก็แบบเหมือน เอ่อ ดีกับผมมาก แบบสอนผมหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแสดง หรือว่าแบบ เอ่อ ทัศนคติต่าง ๆ ในการใช้แบบทำงาน อะไรอย่างเงี้ยครับก็
จริง ๆ ตอนแรกอะก็คือพวกเราอะคุยกันเก่งกับพี่ทันมาก วันแรกที่เจอแล้วก็แบบเฮ้ยพี่ทันเงียบมากไม่คุยเลย พอต่อบทเข้าเท่านั้นแหละแบบอ่ะโอเคไปไปด้วยกันได้
อืม
เออ
คือพี่ทันเป็นคนแบบ
เก็บพลังงานอยู่
เหมือน เก็บพลังงานอะเหมือนแบบเหมือนนิ่งแล้วก็แบบว่ามีความแบบดุดันอยู่ในสายตา
อืม อืม
แล้วพอได้เข้าได้เล่นได้พูดคุยกันแบบแป๊บเดียวห้านาทีเท่านั้นแหละอ๋อโอเคพี่ทันก็เป็นแบบพวกเราค่ะ
อื
เพี้ยนเหมือนกันใช่ไหมครับ
พี่เหมือนกันใช่
มาถึงผู้กำกับดีกว่าค่ะพี่โน้ตค่ะนักแสดงแต่ละคนที่เอามาเข้าซีนนี่คือเลือกยากง่ายมากน้อยแค่ไหนคะพี่โน้ต
ครับ ก็ถามว่านักแสดงเลือก ยากไหมก็จริงเราไม่ยากเพราะผมอยู่ในวงการมาประมาณยี่สิบปีก็จะรู้จักพี่ๆครับ แล้วก็แต่แต่คนเอาจริงคนที่เลือกยากที่สุดคือคือน้องจุงที่รับบทพระเอก
อ่า
เพราะว่าหนึ่งต้องหล่อสองต้องเป็นคนที่แบบ ที่เล่นดูมีเสน่ห์ดูดูแบบดูไม่เก่งอะไรเงี้ยครับเพราะว่าเลือกยากแล้วก็
ไม่
คือแล้วคือเขาเขาเป็นคนเดียวที่ต้องมาประกบกับดาราเบอร์หนึ่งของประเทศทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เราเลยเลยใช้เวลาเลือกเขาค่อนข้างนานแหละครับ แล้วก็ต้องขอบคุณพี่ๆนักแสดงรุ่นใหญ่ทั้งหมดพี่ตายพี่ปาพี่เบิร์ดทุกคนที่ให้เกียรติมาเล่นอย่างเงี้ยครับ
อ่าโอเคแล้วแบบพอได้มาแล้วตกใจไหมคะ
ก็ต้องบอกว่าทุกคนตั้งแต่ทุกคนคือสมใจทุกทุกอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเพราะว่าเราอยู่ในกองด้วยกันนานแล้วเราทำเวิร์กช็อปด้วยกันนานคือปกติซีรีส์เขาจะไม่ทำเวิร์กช็อปนานขนาดนี้เราแต่เราใช้เวลาทำเวิร์กช็อปกันนานมากเราเลยสนิทกันแล้วก็อยู่ในกองทุกคนคือคือพี่คือน้องอ่ะทุกวันคือกับการออกกองเราไม่เคยคิดว่าเรามาออกกองอ่ะเราคิดว่าเรามาเจอเพื่อนพี่น้องทุกวันมันเลยมีความสุขมากกับการออกกองครับ
เห็นว่าความยากของเรื่องนี้คือการถ่ายทำท่ามกลางสถานการณ์โควิดด้วยแต่ว่าก็ผ่านมาได้เนาะ
ก็ ก็โควิดก็ส่วนหนึ่งครับว่าแต่คือคือแต่คือเราก็มีวิธีการที่ต้องผ่านมันไปได้แต่จริงความยากจริงๆคือ การถ่ายฉากแอคชั่นหลายๆอย่างทั้งการคิวที่เราจำกัดด้วยครับแล้วก็ฉากแอคชั่นเราได้ทีมพันนา stunt ออกแบบมาแล้วบอกบอกเขาว่าเราต้องการไปไประดับโลกนะขอฉากแอคชั่นแบบเทียบเท่าองค์บากนะ
โอ้โห
อืม
ครับ
แล้วคุณโจอะคะช่วงโควิดที่ผ่านมาถ่ายทำลำบากยังไงบ้างคะตารางนักแสดงเองมีการเลื่อนด้วยหรือเปล่า
ครับ ก็อ่าจริงๆคือเราจะมีมันจะมีการล็อกดาวน์เนี่ยอยู่สอง สอง สองเดือนใช่ไหมครับผมก็อ่ามีการโฮทีมงานเอาไว้โดยการอ่าเราก็ใช้เงินส่วนตัวของเราเนี่ยครับผมคือชำระเงินเดือนทีมงานเพราะเราเราเราเข้าใจว่าอ่าคือทุกๆชีวิตเนี่ยครับอ่าเขาเขาก็ ต้องเจอกับ struggle หรือปัญหาต่างกันอะไรเงี้ยครับแล้วคือเราไม่อยากไม่อยากที่จะลากทั้งทีมงานมาแล้วแล้วก็พอถึงโควิดเราทิ้งเขาเงี้ยครับคือผมก็โอเคน้ำลายหกนะครับก็
<laughs> จะดีอยู่แล้ว
พอ
ไม่ไม่ไม่พูดไม่พูดก็มีใครรู้นะเมื่อกี้
เอาขอโทษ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 ครับก็มีการมีการอ่าเรามีการโฮทีมงานไว้โดยการอ่าช่วยช่วยเหลือทีมงานโดยใช้เงินส่วนตัวด้วยครับก็ค่อนข้างที่จะหนักพอสมควรครับแต่ว่าเรารู้สึกว่าเรามาถึงตรงนี้แล้วอะครับคือมันมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเงินแล้วอะครับคือเรา เราอยากก้าวไปด้วยกันเราอยากสร้างผลงานที่ดีที่สุดไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ห้าล้านนี่คิดว่าได้คืนกำไรแน่นอนนะคะแน่แน่แน่นแน่น
จริงๆจริงๆลืมเรื่องตรงนี้ไปแล้วด้วยอย่างเงี้ยครับเพราะว่าวันนี้เราเรารู้สึกว่าเราเรา happy แล้วอย่างเงี้ยครับผมคือจะจะสี่สิบห้าล้านจะยี่สิบล้านจะห้าสิบล้านจะร้อยล้านคือเราเรามองข้ามจุดนั้นไปแล้วครับเราแค่อยากพาอุตสาหกรรมไทยไประดับโลกครับ
สุดท้ายให้ใครเป็นตัวแทนฝากซีรีส์
เอาก็จุงเลยจุงฝาก
จุงนะครับ ครับผมยังไงก็พวกผมนะครับ Mafia The Series นะครับหรือว่าปืนกลและคนเพี้ยนนะครับก็ฝากด้วยนะครับ on air เป็นวันแรกนะครับยี่สิบเอ็ดเมษายนนี้นะครับทุกวันพฤหัสห้าทุ่มตรงนะครับทาง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้าครับผม
ครับขอบคุณ
ครับขอบคุณท่านครับทุกคนครับทุกคนครับทุกคนครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
อินเสิร์ตหน่